สอง สอง
อ่ะเริ่ม
วันนี้มา 22 ปี Nine Entertain เป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็บรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับผมรู้สึกว่าแฟนๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนอกจากที่แบบว่าจะครบรอบ 22 ปีก่อนอื่นต้อง Happy Birthday 22 ปี Nine Entertain นะครับผมอยู่คู่กับคนไทยก็จัดงานดีๆแบบนี้ให้เราได้มาเจอกับแฟนคลับแล้วก็แฟนคลับก็ได้มาเจอกับพวกเราศิลปินดาราทุกคนนะครับ
ครับผมก็ Happy Anniversary 22 ปีนะของ Nine Entertain นะครับเราก็เข้าร่วมมาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่
ใช่ครับ
3 แล้วนะครับ ก็ขอให้ Nine Entertain นะครับผมแบบว่าเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอให้จัดงานดีๆแบบนี้นะฮะแบบ อยู่คู่กับวงการบันเทิงต่อๆไปเรื่อยๆเลยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะ
อืม ครับ
อ่าอ่าล่าสุดที่ไปมาเก๊ามา
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างจ้าฮือฮากันมากเลยรูปนั้น
อ่าก็กลับไปมาเก๊าครั้งนี้รู้สึกว่าเออโอเคก็แบบเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งรู้สึกว่าเออแฟนๆทางมาเก๊าฮ่องกงก็ตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยที่ได้ไปเจอกับแฟนๆตรงนี้นะครับแล้วก็เราได้ไปโชว์ให้กับแฟนๆได้ดูแล้วเราเหมือนเราได้ไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งด้วย
อ่า
อ่าฮะอันนี้เป็นครั้งแรกไหมที่เจอแฟนที่มาเก๊าหรือเป็น
อันนี้เป็นครั้งที่สองครับที่ได้เข้าที่กลับมาที่มาเก๊าอีกครั้งครับ
แล้ว moment เป็นยังไงบ้างครับที่นู่นเป็นแฟนเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วคือจะบอกว่าจากครั้งแรกมาครั้งที่2เนี่ยเราเห็นความแตกต่างมากเพราะว่าเรายังเปิดคลิปนอนตอนอยู่ในห้องเราเปิดคลิปอยู่เลยว่าเฮ้ยครั้งมีคนเอามาเปรียบเทียบแบบว่าครั้งแรกอ่ะเรายังแบบมีแฟนคลับแบบนับจำนวนคนได้เลย แต่ว่าอีกรอบนึงคือแบบบัตรเต็มแป๊บเดียวคือบัตรเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นมาเก๊าหรือว่าที่ฮ่องกงนะครับเราก็แบบดีใจมันดีใจที่ว่ากับสิ่งที่เราแบบตั้งใจทำงานเราลงไปแล้วมีแฟนคลับชื่นชอบเราทั้งสองคนมากขึ้นก็ต้องขอบคุณนะครับผม非常感非常
ครับผม
<laughs> 非常的非常感谢给你们中国粉丝还是
มันโตขึ้น
international fan thank you so much
Thank you so much โตเจ
อ่
多谢。
โตเจ
า มันโตขึ้นมาจากครั้งแรกเนี่ยแบบหลักแบบ80 100คนแต่ครั้งนี้โซเอาแบบโอ้โหเราแบบยังไงความที่แบบเราสองคนมันยิ่งใหญ่ไปเลยครั้งนี้มันเติบโตแบบก้าวกระโดด
ครับผม จริงๆมันดีใจครับมันเป็นความอย่างที่พี่อู๋บอกครับเรารู้สึกว่าดีใจทุกครั้งที่แฟนคลับได้เห็นสิ่งที่เราตั้งใจทำออกมาแล้วก็เออโอเคการตอบรับก็ดีขึ้นแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้เจอแฟนคลับแล้วเราได้เล่นเกมได้ทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดถึงแล้วก็ได้กลับไปรอบนี้อีกครั้งหนึ่งก็ happy เหมือนเดิมครับ
ผมส่วนตัวผมมองว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้เติบโตแบบยิ่งใหญ่มากแบบพลุแตกแต่ว่ามันคือระยะเวลาครบรอบ1ปีเนาะที่เราทั้งทำผลงาน
ครับ อืม
เราได้ใช้ชีวิตต่างๆ แล้วก็มีแฟนๆเริ่มเข้ามาสนใจต้าห์อู๋ออฟโรดมากเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจมากๆอย่างที่ออฟโรดบอกเลยว่า
ครับ
ในครั้งนี้มันค่อนข้างเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกัน อย่างเช่นที่ฮ่องกงเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ไปไหว้พระกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะมีแบบพายุเข้าแต่ว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยมันกลายเป็น magic moment ที่พิเศษมากๆเลย ได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นที่มาเก๊าเหมือนกัน
ใช่ครับ
มันก็เป็นบรรยากาศอีกบรร รยากาศหนึ่งที่เราก็ไม่เคยได้เจอแบบนั้นเหมือนกัน ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการไปแฟนมีตที่ต่างประเทศได้ดีมาก
เรียกว่าครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเนาะ
ครับผม
ใช่ครับ
ครับ
หลังจากนี้จะไปไหนคะเนี่ยแรงไปไหน
แต่ว่าที่
ครับก็จริงๆเรามี World Tour ประกาศออกไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะมีไปทาง
พนมเปญ
พนมเปญนะครับผมพนมเปญเสร็จปุ๊บเราก็ไปเวียดนามครับผมไปเวียดนามแล้วก็มีไปเกาหลีครับแล้วก็มีไปชิงเต่าครับผม
ก็เวียดนาม ชิงเต่า
เยอะมันเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ครับผมมีประกาศด้วยสำหรับ ยาวไปถึงต้นปีหน้าเลย
ปีหน้าปีหน้าแต่ขออุบไว้ก่อนว่าที่ไหน
เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนขออุบไว้ก่อนครับ
ใช่เม็ดเยอะ
มันต้องเตรียมตัวอย่างไงกับการที่ไปหลายๆประเทศแน่นอนว่าโชว์มันอาจจะต้องไม่ซ้ำกันหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ ข้อดีของการไป World Tour คือ แต่ละประเทศก็มี culture ไม่เหมือนกัน แล้วก็ภาษาไม่เหมือนกันเลย เราก็อาจจะมีด้วยการเตรียมอะไรบางอย่าง อย่างเช่น ภาษาคำพูดอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแม้แต่บางประเทศที่เราสามารถขอลิขสิทธิ์เพลงได้
ครับ
เราก็อาจจะใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แต่ความฟินก็คือเหมือนกันทุกที่
เหมือนเดิม เพราะว่าเราไปเจอแฟนคลับคนที่รักเราชื่นชอบในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ ครับผมเราก็แบบไปเต็มที่เราเต็มที่ทุกที่อยู่แล้วความแบบเป็นต้าห์อู๋-ออฟโรดเราแบบไม่มีความแบบว่า drop แน่นอนเราแบบมาเถอะครับผมมาเหอะเราพร้อมเจอกับแฟนคลับทุกคนครับ
แต่ว่าสิ่งที่ยังติดใจที่มาเก๊าอยู่ก็คือที่ไปออกกำลังกายกันถอดซ่องถอดเสื้อใดๆ
เออหุ่นเปิดคุณค่าคู่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ
ยังไงเซ
เคยบอกอ่ะเคยคุยกันไว้แล้วว่าที่เราไม่ออกกำลังกายด้วยกันเพราะอย่างนั้นแหละ ผมเป็นคนชอบขิงส่วนเขาเป็นคนไม่เอาไม่ยอมแพ้ ผมเป็นคนขี้เอาชนะ
อ่า
ส่วนเขาเป็นคนไม่ยอมแพ้ ถ้าเราออกกำลังกายด้วยกันมันจะเกินไปหน่อย
ครับ
นี่แต่ว่าวันนี้ผมไปออกกำลังกายมาเขาก็แบบเฮ้ยอยากไปออกด้วยนะ
เอ
คือไม่ใช่อะไร
อ
เราอะชอบเอาชนะแต่ร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น
อืม
ส่วนเขาอะแข็งแรงมากเขาไม่ยอมแพ้สักที
เอ
มันเลยเหนื่อยมากๆเวลาแบบว่าแบบไปเล่นด้วยกัน
อ เอ้ย มันดีนะแบบพี่อู๋พูดว่าเวลาเล่นออกกำลังกายต้องออกด้วยกันมันจะเป็นเหมือนส่งเสริมกันผมก็แบบไม่ยอมเขาก็แบบ
ไม่ได้พี่ห่วงเดี๋ยวถ่ายรูปตลอดไม่เลย
เขา
ไม่
เขา
ไม่ได้
ส่งเสริมหรือแข่งกัน
ต้องสู้
มัน
ส่งเสริมหรือแข่งกัน
ไม่มันทำให้เราออกกำลังกายแบบว่าโอเคแบบจะกินเยอะเราก็ต้องออกเยอะเพราะวันนั้นที่เราไปออกเพราะว่าเรากินเยอะมาก
ไป ไป
กินเยอะมาก
กินเยอะมากทุกคน
มาเก๊าอร่อยของกินอร่อยของทานอร่อยจริงๆอร่อยทุกที่เลย
ของกินอร่อยมาก
ไม่แล้วพอรูปที่ออกแล้วคุณแฟนไปทำใส่ส่งใส่เสื้อให้ยังไง
ฮ่องกงผมก็แอบ
อ๋อ
เห็นแล้วน่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักมากแล้วเขาตัดต่อเนียนมากเลยนะ
ใช่เขาตัดต่อเป็นแบบมืออาชีพสุดๆ professional
ใช่
มันเขาห่วงหรือเปล่าแฟนเขาห่วง
น่าจะห่วงแหละครับ
ใช่ก็ด้วยครับหลายอย่างครับก็ออกกำลังกายมาแล้วก็นิดนึงนะ ก็นี่ผ่าน
เดี๋ยวไว้ปีหน้าเดี๋ยวไว้โชว์ด้วยกันจริงๆ
QC อ่า
จะมีบ่อยๆไหมเหมือนแบบแฟนคลับก็ชอบเนาะ
ของดีต้องรอดูครับไม่น่าบ่อยครับไม่น่าบ่อย
เออ นี่จะรอแคปด้วย
<laughs>
ไม่เดี๋ยวพอประเทศมาเก๊าถอดแล้วประเทศอื่นเขาคาดหวังแล้วนะ
เออ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วครับพอแล้วครับ
เออ
ไม่มีแล้วครับ
อ่าฮะโอเคนะพี่
ฝากหน่อยนะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่กันใช่ไหมยังไง
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าต้าห์อู๋-ออฟโรดก็ยังจะมีผลงานเพลงต่อไปในอนาคตรวมถึงผลงานด้านการแสดงด้วยก็อย่าลืมใกล้ๆนี้เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีงานของงานประจำปีของช่องวัน31วันสนั่นจอเดี๋ยวรอจับตาดูว่าต้าห์อู๋-ออฟโรดจะมีอะไรแบบว่า movement อะไรหรือเปล่าในปีหน้า
ในปีหน้า ใช
เรียกว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนเนาะ
่
ครับ
ครับเดี๋ยวรอดูได้เลยครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
insert แป๊บนึงนะเดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ
เอาหนูขึ้นไปกินก่อน
น้องเลยนะทุกคน อ่ะ
เอาไปเลยนะหนึ่ง
กล้องฝั่งนู้นก่อน
มาขอต้องนี้นะลูกโอเคครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง ขอหัวใจให้ช่องนี้ ขอใจช่องนี้หน่อยค่ะ
อ่ะครับตอนนี้นะ